ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้เด้อ ก็มาพบกับลาเนาะ มื้อนี้เราก็มาย่างมาโรงเรียนเนาะ พอดีไปทางลัดทางบริษัทถานหีนเนาะ ทางบ่ไหล ก็เลยพาทุกคน ถานหีนเนาะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ บ่บริษัทถานหีน ยังมีถานหีนหลายอยู่ ฮอดโรงเรียนแล้วเนาะ เมื่อกี้ย่างไปทางหิน โคตรจะลำบาก นี่เลยนี่เลย นี่สร้างมาปดปึ๊บ <laughs> เปื่อย